เฮ้ยดุ <laughs> สวัสดีทุกคนเลย จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยดาวสวัสดีทุกคนเลยวันนี้จะมาแฝกของพางฝากของแพงดู ว้าว นะการมโนเพอเจอร์ มโนเพอเจอร์หรือเปล่าคะ make up หรือเปล่าคะ make up เนาะในภาษาฝรั่งเนาะก็คือเหมือนกับว่ากุเรื่องขึ้นมาหรือเปล่าเนาะวันนี้ใครอยากรู้บ้าง ใครอยากดูพิมพ์มาเลยว่าอยากดู แต่ละวันเนี่ยคุณครูแต่ละวันก็นั่งทำวีซ่า <laughs> ไม่ต้องทำอะไรแล้วลูกเที่ยวยับ นะ <laughs> เปิดประเทศปุ๊บโอ้โห เที่ยววันนี้คุณครูเที่ยวปีนึงเนี่ยหลายรอบมากเลยนะ 3-4 รอบได้ไหมเนี่ยถึงนะเนี่ย4 รอบใช่ไหมปีก่อนก็เที่ยวไป ต่างประเทศหลายประเทศเยอะมากโอ้ไม่น่าเชื่อก็คือเยอะสุดที่เคยเกิดมาแล้วในชีวิตนะในปีเดียว <laughs> ไม่รู้ตัวมาก่อนเลยลูกไม่รู้ตัวมาก่อนเลย แต่ดีทุกคนเลย วันนี้คุณครูก็แฝกของพางฝากของแพง จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ ผมดูดังใครอยากรู้บ้างว่ากุเรื่องหรือเปล่าคะแล้วทำไมโลกใบนี้ ทำไมเขาถึงให้มโนเพอเจอร์นะคะจินตนาการเหรอคะจินตนาการสร้างทุกอย่าง กุเรื่องหรือมาหรือเปล่าคะทำไมไม่ยอมรับสภาพความเป็นจริงนะคะดูหัดดูความเป็นจริงตอนนี้บ้างสิคะแหกตาดูนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละเนาะโดยเฉพาะคนที่ยุคเก่าแล้วยุคเก่าใครที่เขาเรียกว่าไม่อัปเดตเวอร์ชันเนาะใครที่ยังอยู่ยุคเก่านะก็เรียกว่าสร้างแบบเดิมอยู่ล่ำไปนะลูกเขายังติดอยู่กับคำว่ามโนเพอเจอร์หรือว่าคำว่าเขาเรียกว่าอะไรนะกุเรื่องขึ้นมาปะคะ มโนหรือเปล่าคะแต่ฟังไว้นะพร้อมดื้อดังข้อนี้ฝากแพงเลยฝากแพงจุกๆเลยหายใจเข้าลึกเลยใครเข้ามาแล้วก็แชร์ไปบุญมหาศาลเนาะใครแชร์ไปก็เป็นต้นเหตุของปัญญานะปัญญาก็จะมีล้อมรอบในชีวิตเนาะนะเพราะคุณไม่สามารถแชร์สิ่งใดที่คุณไม่มีออกไปได้นะครับผม จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ เพื่อนฝรั่งงงว่าอันนี้คืออะไรอะลูก <laughs> เขาอุตส่าห์ message มาถามคุณครูเลยนะ ว่าไอ้นี่มันคืออะไรหรอมันคือ secret อะไรบางอย่างหรอหรือเปล่าเนาะเป็น secret เนาะเป็นความรักอะ mini heart ไง <laughs> ขำ เขาก็พยายามเอานิ้ว มาวางอย่างเงี้ยให้คุณครู นี่ไงฮัลโหล ได้ยินเสียงไหม เสียงยังอยู่ไหม ดุก โอ้ก็คุณครูด้วยดากับลูกดีใจจังเลยตอนนี้ได้ยินเสียงไหมมีคนโทรมาเมื่อกี้นั้น ฉันโทรมาเพื่อจะบอกว่ารัก ถึงเวลาที่ต้องบอกสักที โอเคเสียงเย่ <laughs> ดีใจโอ้โหเพราะครั้งก่อนครูสอนไปเนาะมีคนโทรมาทีนี้ก็โอ้โห หลังจากนั้นก็ไม่ได้ยินเสียงเลยคุณครูสอนเป็นชั่วโมง ทำไมวันนี้ฮอตจังมีคนโทรมาเยอะจัง <laughs> เป็นอะไร โทรหาคุณพลอยเพื่อจะบอกว่ารักลูกหรือว่า โทรมาส่งพัสดุอะลูกฮะให้โอนตังเหรอ มีพัสดุส่งค้างค่ะ <laughs> โอนไวอ้าวหวัดดีลูกวันนี้ของแพงนะฝากของแพงเลยนี่จำไว้นะว่านี่คือการกุเรื่องหรือมาปะคะเขาเรียกว่าในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า make up นะ make up แต่จำไว้นะข้อนี้แพงมากต้นตอคืออะไรรู้ไหมจำไว้ว่าบนโลกใบนี้เนี่ยของมโนทั้งสิ้นเลยมีแต่เรื่องมโนทั้งนั้นแหละตั้งแต่คุณเกิดมานะเห็นไหมมโนว่าอันนี้คือเลเวลแบบนี้อันนี้คือชื่อแบบนี้อันนี้คือที่มาแบบนี้มันสร้างมาแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นดูไม่เคยตรงจุดเข้าใจเปล่า อุ้ย อุ้ยรอ <laughs> ถึงไหนแล้ว มโนมโนกันทั้งนั้นแต่ดูมโนมาตั้งแต่เกิดแล้วเข้าใจเปล่าเพราะอะไรฟังไว้นะ you are creator เห็นไหมคุณคือผู้สร้าง คุณเป็นผู้สร้างเพราะฉะนั้นการสร้างก็คือการมโนอยู่แล้ว เข้าใจเปล่าเพราะนั้นการกุเรื่องส่วนใหญ่ก็เป็นเขาเรียกว่า อะไรนะที่เขาใส่สีตีแต่งกัน อะไรนะกุเรื่องขึ้นมา ก็มาจากการมโนนั่นแหละมโนเพ้อเจ้อเป็นเรื่องไม่จริงทั้งนั้นแหละลูกเข้าใจเปล่าสุดท้ายก็ทำไมพอเรื่องไม่จริงก็จะกลายเป็นเรื่องจริงเอาทีหลังไง เข้าใจเปล่าเหมือนกันจำได้ไหมที่เคยสอนเนาะใน น่าจะสัมผัสไมดาสเนาะ หรือเปล่าหรือในคลาสใดก็ตามอะเนาะเรื่องไหนก็ตามที่เป็นเรื่องโกหกที่เขาบอกเป็นเรื่องโกหกอะ พอโกหกกันไปนานๆก็เป็นเรื่องจริง เข้าใจเปล่านี่แหละคือการสร้างเห็นไหมล่ะ you are creator so you make up all things อยู่แล้วคุณก็คือ make up ทุกอย่างอยู่แล้วเข้าใจเปล่า เพราะคุณเป็นผู้สร้างไง <laughs> มโนสิ่งไหนสิ่งนั้นมีเพิ่มมโนสิ่งไหนสิ่งนั้นก็เพิ่มขึ้น จริงไหมจูเข้าใจดื้อดัง เราก็จะมโนไปใน ด้านความรักนะไปทางความรักเห็นไหมเราก็จะได้สร้างสรรค์สิ่งดีงามยิ่งขึ้นไปเลยว่ามีความสุขมากเลยที่ให้ทุกคนเนาะได้ไปอยู่ในพื้นที่ความรักอย่างแท้จริงเนาะให้ทุกคนได้ก็เรียกว่า จริงๆนะของดีๆก็ไม่ควรอายเนาะของดีๆก็ควรแสดงออกซึ่งแก่กันเนาะเข้าใจเปล่าเหมือนการชื่นชมยินดีใช่ไหมหรือการบอกรักก็ตามหรือใดๆก็ตามมาดูเนาะ บอกรักดีกว่าการบอกเกลียดจริงไหมลูก เข้าใจเปล่าของดีๆอายเพื่อใช่ไหมใช่ไหมแต่ของแย่ๆไม่เคยอายเข้าใจป่ะนั่นคนยุคเก่าคนยุคเก่าก็จะเป็นอย่างนั้น อย่าไปพูดเลยอย่าไปพูดเลยนู่นนี่นั่นตุ๊ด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  ทำไมล่ะของดีๆจะไปพูดเลยอย่าไปพูดเลย <laughs> อะไรป่ะของแย่สาดกันด่ากันไม่เกรงใจ <laughs> ของดีๆเกรงใจเหนียมอายนั่นคนยุคเก่าโอเคมะ คนยุคใหม่เนี่ยต้องเกรงใจนะ เกรงใจนะของไม่ดีของไม่ฟินไม่ต้องมาเผยแพร่กระจาย เข้าใจเปล่า แล้วบางคนก็อันนี้คุณครูเสริมเลยเห็นไหมบางคนก็เรียกว่าหาเรื่องเนาะหาเรื่องที่ว่าอะไรนะเนี่ยทำไมโซเชียลนะมีแต่ของจอมปลอมทั้งนั้นแหละมีแต่อะไรนะมีแต่การอวดโม้กันตุ๊ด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  <laughs> นะ ต่อให้คุณส่งออกสิ่งใดก็ตามนะดูใครมันจะคิดยังไงก็ได้เห็นไหมแล้วคิดยังไงก็เข้าตัวเองหมด เข้าใจเปล่าแทนที่จะมองเห็นคุณสามารถมองเห็นได้สองแบบไงเห็นไหมล่ะมองพาตัวเองลงหรือมองพาตัวเองขึ้นนี่เห็นไหมล่ะ แทนที่คุณจะได้มองว่ามันเป็น Data ของดี เข้าใจเปล่ามันเป็น Data ของดีมันเป็น เขาเรียกว่าถ้าไม่มีไอเดียหรือเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วเราจะมีไอเดียบรรเจิดต่อยอดต่อไปได้อย่างไร เห็นไหมไม่ชื่นชมอีก ด่ากันอีกบอกว่าทำไมไม่ถ่ายตอนยากลำบากทำไมไม่ถ่ายตอนนั่งทำงานทำไมไม่ถ่ายตอนเครียด ฮะดู แล้วก็ชอบพูดเรื่องเหนื่อยยากไงว่าเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าความสำเร็จเนี้ยมันมาจากความเหนื่อยยาก เห็นไหมแล้วก็สอนให้ทุกคนเนี่ย struggle ไงเหนื่อยยากนั่นคือคนยุคเก่า <laughs> ขอโทษที่พูดแดงไปนิดนึง <laughs> เข้าใจเปล่าไปยุคใหม่แล้วก็ต้องเกิดใหม่ได้แล้วโอเคไหมอยู่ยุคเก่าเนี่ยโอ้ยกว่าจะได้บินลูกเหนื่อยลูกเหนื่อย เป็นชาติเป็นชาติกว่าจะได้บิน จริงมาดูติดอยู่กับยุคเก่าๆยุคเก่าๆคิดแบบเก่าๆไม่เคยไปไหนโอเคไหมไปเกิดใหม่ได้แล้วนะลูกวะ เวลาเกิดใหม่เนี่ยก็จะมีแต่เรื่องที่เห็นไหมมโนเพ้อเจ้อ กุเรื่องขึ้นมากุเรื่องสร้างสรรค์ทั้งนั้นกุเรื่องความดักกุเรื่องควินควินขึ้นมา ทั้งนั้นแหละจริงไหมจุ๊บ ไหนใครพิมพ์มาหน่อยสิว่า เข้ามาได้รู้กฎแรงดูดแล้วเป็นไงควินปะด่ะเข้ามาได้รู้ศีลธรรมที่แท้จริงแล้วควินปะด่ะมีความสุขปะด่ะชอบอะดิชอบกูด่ะ นี่มาอ้อดอวันนี้มาอ้อดอเดี๋ยวคุณครูก็คือจะแวะไปนอนต่อนะ ง่วงจัด จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ ชีวิตลูกง่ายสบายตลอดมาจากจันตลอดเว ใช่ดาวดาว เข้าใจด้วยดังแพงไหมแพงไหมข้อนี้แพงไหม เราเกิดมาบนโลกใบนี้ไม่มีใครบอกว่ามีแต่การให้กักพลังงานกันนะลูกอัดอั้นอัดกันเข้าไปอัดอั้นกันเข้าไปลูกนะ <laughs> กว่าจะได้ดักกว่าจะได้บอกดักกันลูก <laughs> กว่าจะได้ไปสวรรค์ ชั้นไพศาลลูกติดอยู่กับสวรรค์ในยุคเก่าอยู่ได้ เข้าใจป่ะ ไปอัปเกรดได้แล้ว ควินปะด่ะสวรรค์บนดินชั้นไปศาลกี่ชั้นแล้วจริงไหมล่ะควินนะดิ มันมีความสุขอะคนมันมีความสุขอะลูกนะ วันนี้ก็มาด้วยรักเลยแล้วก็รักทุกคนเหลือเกินแล้วก็อวยพรให้ทุกคนเนาะมีแต่ความสุขความเจริญ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานดันดังมีแต่ผู้คนงดงามกัลยาณมิตรที่งดงามมีแต่ความรักเหลือเฟือมีแต่ความรักล้นปีมีแต่ การชื่นชมยินดีมีแต่ สิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตมีแต่รอยยิ้มมีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่ ความอุดมสมบูรณ์มีแต่ความมั่งคั่งเหลือเฟือ มีแต่การเลือกฉลาดให้กับตัวเองมีแต่การให้ของขวัญกับตัวเองมีแต่การรักตัวเองที่มากพอ มีแต่การดาวเดินดินดี มีแต่การสร้างสวรรค์นี้ขึ้นไปเลย ชีวิตเหมือนดีดนิ้วเลยค่ะคุณแม่ค่ะ แบบอะไรทานอสอะแม่ ของขวัญถาโถมรัวๆอยู่แต่ในโลกที่เราสร้างเองเหรอดูก็ ดีใจด้วยนะ ย้อนการ์ดแม่ทุกวันเลยวนๆไปควิน อยู่ในเขาเรียกว่าขุมทรัพย์โดนัทดักนะลูกเนาะ ใช่ไหมใช่ไหม อยู่ในขุมทรัพย์ความดัก ตกอยู่ในภวังค์แห่งความดัก ตกอยู่ในสมองแห่งความดักเธอทำให้ฉันต้องมาเปลี่ยนไป ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ งั้นมีอะไรจะคุยกับคุณครูอีกไหม เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีสอนสมาธิจูนซอสแล้วนะ รอจังหวะดีๆหน่อยใจเย็นๆเด็กๆใจเย็นๆคุณครูสอนไม่ทันคุณครูเพิ่งมาอ้อกลับมาจากอ้อดอต่างประเทศมา 2-3 เดือนก็ใจเย็นๆ แขบไปไหน ขอพูดไว้ตรงนี้เลยใครที่แขบเนาะใครที่แขบถ้าชีวิตมันแขบมากก็ลูกปัญญาก็ไม่ลงเข้าใจเปล่า นึกออกไหมเดี๋ยวแขบก็มาเป็นอารมณ์อีกโวยวายพอโวยวายแล้วปัญญาจะลงยังไงไม่ใช่หน้าที่คุณครูเลยหน้าที่ตัวเองทั้งนั้นเลยแต่ละคน แต่ <laughs> เข่า ให้หมกเลยเข้าใจเปล่าใครที่ติดเรื่องเงินใครที่ติดเรื่องการร้อนรนนะถ้าไม่แก้ที่ตัวเองก็ลงชีวิตตัวเองหมดเลยเข้าชีวิตตัวเองหมดเลยนะจ๊ะดู ถ้าใครอยากเก็ตเรื่องนี้ไปฟังในจักรวาล marketing เอาเองหรือว่าในคลาส กฎทองคำทำเงินล้าน แต่แนะนำก็จักรวาล marketing แล้วกันศาสตร์สูงเห็นไหมล่ะ ใครที่ยังขุบอยู่อารมณ์ด้านล่างแล้วจะถามหาปัญญาที่มากขึ้น ไปเคลียร์ตัวเองก่อนโอเคไหมลูก ปัญญามากกว่านั้นไม่มีวันลงไม่ถึงเวลา เข้าใจเปล่าไปเคลียร์ตัวเองก่อนต้องอัปเกรดตัวเองนะลูกนะ ปัญญาไม่ได้หาซื้อกันง่ายๆต้องพูดคำนี้ นึกออกไหม แล้วก็เสริมเลยเห็นไหมหลายคนก็เรียกว่าอะไรนะชอบเอาไปเปรียบเทียบใช่ไหมล่ะแต่คุณครูจะบอกให้ว่าตรงนี้แม่งยอดดอยสวรรค์ เข้าใจเปล่า เพราะคุณไม่เข้าใจนะว่าอะไรที่แก้ในชีวิตของคุณได้อย่างแท้จริงเนี่ยก็คุณก็รับมั่วไงพอรับมั่วก็งงอีก เห็นไหมแล้วอารมณ์ไม่เคยเปลี่ยนอารมณ์ก็จะเป็นอารมณ์ไม่ควินของตัวเองอีกเข้าใจปะดูกว่าจะได้ไปสวรรค์ปัญญามากกว่านั้นจะได้ลง เข้าใจป่ะ เทียบไม่ติดนะเทียบไม่ติดนะในแต่ละคลาสเนี่ยปลดล็อกนะ ประเมินมูลค่าไม่ได้นะเพราะนั้นใครดี โอ้โหแทงเข่า <laughs> เห็นไหมใครที่ดูถูกปัญญาเพียวปัญญาเพียวก็ไม่ลงบอกไว้ให้เงินซื้อไม่ได้นะ เข้าใจเปล่า <laughs> พูดตรงนี้เลย <laughs> เขาพูดด้วยกันตรงนี้เลยหลายคนไม่เข้าใจว่าปัญญาเพียวเนี่ยคือเขาเรียกว่าชีวิตเบิกไปไพศาลเห็นไหมแต่พอคุณส่วนใหญ่พอรับของไม่เพียวมาดูต่อให้มันราคาถูกหรือราคาแพงกว่ามันก็ไม่เพียวไงพอไม่เพียวก็ไม่ปลดล็อกไง เข้าใจปะเนี่ย อุตส่าห์ทำของเพียวของพรีเมียมให้แล้วนะเนี่ย เข้าใจเปล่า นะ ถ้าไม่ถึงเวลาคุณครูคืนเงินหมดเลยนะบอกไว้ให้คืนเงินนะ <laughs> คุณครูไม่ได้ทำเพื่อเงินนะคะดู เข้าใจเปล่าทุกคนต้องฝึกฝนตัวเองทุกคนต้องอัปเกรดปัญญาตัวเองด้วย อัปเกรดอารมณ์ของตัวเองที่จะได้แตะปัญญาที่มากขึ้นเงินซื้ออันนี้ไม่ได้นะเงินซื้อคุณครูไม่ได้นะเงินซื้อปัญญาเพียวไม่ได้นะจ๊ะคืนตังค์หมดนะแล้วอดฟังนะ ไม่ได้เกิดใหม่นะแทงเข่านะ เลือกเอาเลือกเอา วันนี้ย้อนจักรวาล marketing ค่ะครูอารมณ์ดีตังเข้าควินอย่างมหัศจรรย์นี่ไงเห็นไหมดอก คนที่เขาเรียกว่า get เนาะเอาไปใช้ในชีวิตอย่างแท้จริงอะดูปัญญามากกว่านั้นก็ลง ตังก็เข้าเอามา แต่หลายคนคิดว่าตัวเองรวยอยู่แล้วจะซื้อคลาสไหนก็ได้แต่ว่าอารมณ์ยังโวยวายอารมณ์ยังมองเห็นข้อไม่ดีลูกปัญญา ไม่ลง คนละคลื่นมันคนละคลื่น เห็นไหมด่ะเดี๋ยวคุณครูคืนตังค์แล้วมีเรื่องมีราวเหลาเข้าใจเปล่าว่าคุณครูไม่รับตังค์แบบนั้น <laughs> เข้าใจปะเนี่ย รับแต่คนที่เห็นคุณค่าในปัญญาเท่านั้นเพราะว่าปัญญาที่คุณครูให้เนี่ย เศษเงินน่ะลูกเอาเศษตังค์มาซื้อเอาเกลือมาแลกกับพิมเสนนะเข้าใจเปล่า รับตังค์ก็บุญแล้วนี่ต้องพูดประโยคนี้ เข้าใจเปล่าพอจ่ายก็จ่ายให้ใครเนี่ย จ่ายให้ตัวเองทั้งนั้นเลย แทงเข่าให้หมดเลยเนี่ย <laughs> ไปอัปเกรดตัวเองนะ ทุกคนต้องไปอัปเกรดปัญญานะจ๊ะอัปเกรดตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ด้านบนพื้นที่ที่เห็นแต่ของดีงาม เพราะสิ่งที่มากกว่านั้นเนาะหรือซอสเนี่ย เหมือนกันคนที่ไม่ได้เห็นคุณค่าในซอสนะลูก หรือเอาง่ายๆดูถูกซอสก็ได้เอาประโยคนี้ก็ได้ดูถูกซอสลูก แล้วซอสจะมาแปะมือคุณได้ยังไง เข้าใจเปล่าของที่มากกว่านั้นก็จำได้ไหมว่าแตะซอสทีเดียวเนี่ยไปไพศาล เห็นไหมแต่ใครที่เห็นคุณค่าซอสแค่กระจิ๊ดเดียวแตะแค่นิ้วก้อยเนี่ย ก็ไม่รู้จะพูดยังไงบางคนไม่แตะเลยด้วยซ้ำดูถูกอีกต่างหากเข้าใจเปล่า อย่าดูถูกตัวเองอีกเด้อ ดูกินสัจธรรมทุกวันใช่ ต้องผูกปัญญาให้กับตัวเองจริงคุณครูจะบอกคุณให้ว่าถ้าคุณนะฟังแต่ปัญญาแต่คุณไม่ฝึกฝนมาใช้ในชีวิตจริงอย่างแท้จริงอะ เข้าใจเปล่ายังผูกอยู่ในอารมณ์ด้านล่างมองเห็นแต่ข้อไม่ดีอารมณ์ฟึดฟัดอารมณ์ฉุนเฉียวปัญญามากกว่านั้นไม่มีวันลงไม่ได้เกี่ยวกับคุณครูนะแต่มันเกี่ยวกับ ทุกคนเอง อ้าว เด็กๆได้ยินเสียงไหมคะ จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ ลูกพูดตามคาถา ในคลาสจักรวาล marketing ไปเรื่อยๆ ทำเหมือนนั่งเรียนสดๆกับแม่ในห้องเลย ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปเนาะแล้วก็ที่สำคัญเนาะข้อนี้ครูดอกจันแรงๆดอกจันแพงๆไปฝึกฝนตัวเองเนาะ นะเราจะได้สร้างสวรรค์สร้างสิ่งดีงามร่วมกันเนาะแล้วก็ปัญญาที่ใช่จะได้ลง โอเคไหมสิ่งที่คุณครูให้เนี่ยให้แทบทั้งจักรวาลไปแล้ว โอเคไหมคุณครูไม่ได้มานั่งสรุปเอง หรือว่ามานั่งยำอันนู้นอันนี้แล้วให้แล้วมันไม่เคยปลดล็อกเข้าใจเปล่า เป็นทุกล้างให้เธอแล้ว ไอ้ฝึกฝนตัวเองนะลูกนะรักตัวเองให้มากพอนะ เพราะอย่าลืมว่าคุณทำกับคนอื่นก็คือคุณทำกับตัวเองนะลูก ซอสจัดให้ลงไมดาสเพิ่มอีกบทแล้วค่ะโอ้แล้วก็ล่าสุดเนาะเด็กๆเพิ่งลงมาเป็นหลักฐานเลยคุณครูจะบอกคุณให้ว่าแคปกันไม่ทันไม่ได้ลงเลยเนี่ยข่าวดีอ่ะ เดี๋ยวรอให้เจ๊ดาว ลอนดอนเจ๊ดาวอินสปายเนาะลงข่าวดีให้ทุกคนทุกคนไปส่งพลังให้น้องเร็วให้น้องลงข่าวดีเยอะๆทุกวัน <laughs> ข่าวดีตอนนี้ดองอยู่ในกลุ่มของอินสปาย มีเด็กล่าสุดเลยส่งมาเนาะเพิ่ง เนี่ยค่ะเป็นหลักฐานนะคะว่า ทยอยตั้งแต่บทย่อยจนตอนนี้เงินเข้ามาให้ลงได้เต็มบทเลยค่ะ เรียนฟรีชัดๆเห็นไหมเรียนฟรีมาดีดู ฝึกตัวเองรับของขวัญทั้งชีวิตใส่แล้วล่ะ รักทุกคนนะวันนี้มาสั้นๆฟินๆง่ายๆแล้วก็อย่าลืมว่านี่แหละเนาะการได้รู้ปัญญาแค่ปัญญาประโยคสองประโยค แต่ก็คุณไม่เคยหามันได้ทั้งชีวิตเข้าใจเปล่า มันไม่เคยได้ยินเลยทั้งชีวิตอ่ะคุณครูก็ต้องขอบคุณเขาเรียกว่าที่ได้ยินสารนี้เนาะแล้วก็มาบอกทุกคน เพราะว่าทั้งชีวิตเนี่ยหาตามโบสถ์ตามวัดไม่ได้ไม่มีใครพูดอะไรแบบนี้เลย นะ แล้วมันก็อิสระเบาสบายแล้วก็ได้เขาเรียกว่าจินตนาการไปไพศาลแล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิดกับการนั่งมโนเพ้อเจ้อเข้าใจเปล่า ส่วนใหญ่เราเพราะเราอะไรกูเรื่องลูกกูเรื่องแต่ของฟินฟินกูเรื่องแต่ ความฟินเห็นไหมใครที่อยู่ยุคเก่าก็จะบอกว่ามึงเพ้อเจ้อมึงมโน มึงโลกความเป็นจริงมั่ง เห็นไหมแล้วทำให้คุณเขินนะทำให้คุณเขินเขินที่จะต้องไปต่อ ในความเจริญเข้าใจเปล่า นางคนยุคเก่าให้รู้ว่าคนยุคเก่าเป็นแบบนั้นโอเคไหม แต่เราอัปเดตเวอร์ชันแล้วอัปเดตเวอร์ชันแล้วโอเคไหมลูก คนอัปเดตเวอร์ชันก็จะได้สร้างสวรรค์เขาเรียกว่าหน้าด้าน <laughs> หน้าด้านพาเจริญจำได้ปะ หน้าด้านสร้างสวรรค์มันต่อไปเพราะอะไรคนหน้าด้านเนี่ยลูกส่วนใหญ่คนมาขอบคุณทีหลังเห็นไหมไอตอนที่นั่งสร้างสรรค์สิ่งดีงามเนี่ยมันด่าเกือบตายพอสร้างเสร็จแล้วพอสร้างสวรรค์เสร็จแล้ว นางฟ้าร้องไห้ปีสุขนู่นนี่นั่นแล้วค่อยมาขอบคุณเอาทีหลังเอาขอบคุณจังเลยค่ะที่มีสังคมแบบนี้ตอนแรกมันก็ด่า เห็นไหมล่ะ เรื่องปกติเข้าใจเปล่าเพราะคนไม่รู้ความไม่รู้มันแพง นะเพราะนั้นก็อย่าไปถูกกระทบเนาะไม่ว่าใครก็ตามโอเคไหม เพราะถ้าเราเห็นคนยุคเก่าเนาะต่อต้านยุคใหม่เนี่ยต่อต้านยุคใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนเห็นไหมลูกก็อยู่กันยุคเดิมกันต่อไปแล้วก็ไม่มีใครอัปเกรดขึ้นเลยเห็นไหมเพราะนั้นคนยุคใหม่ต้องหน้าด้านหน้าด้านพาเจริญรุ่งเรือง โอเคไหมลูกไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะฟังนะ ยุคเก่ากับยุคใหม่เนี่ยคือระดับจิตล้วนๆโอเคไหมระดับจิตต้องอัปเกรดแล้วต้องอัปเดตเวอร์ชันแล้วต้องไปยุคใหม่แล้ว ใครยังอยู่ระดับจิตยุคเก่า แสดงว่าแบกแต่ของเก่าเข้ามานะลูกแล้วชีวิตจะไม่ไปไหนเลย หน้าด้านแล้วก็หน้าเด็กอีกต่างหากจริงลูกโอ้โหใครที่หน้าไม่ด้านน่ะลูก คนก็อยู่ยุคเก่าหน้าก็แก่อีกก็ไม่ควิน จริงนะมาเพราะกลัวคนนู้นคนนี้จะว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นลูกก็เลยไม่ได้สร้างสรรค์ของดีงาม มาเหมือนชาวอินสปายเนี่ยต้องหน้าด้านหน้าด้านทุกคน <laughs> เพราะคุณครูด้านให้ดูแล้วด้านแล้วด้านอีกเห็นไหมล่ะ หน้าด้านพาเจริญมาต่อไปเห็นไหม ใครไม่รู้ว่าเราทำอะไรเรื่องของเขาไม่จำเป็นต้องอธิบายเข้าใจเปล่า แต่ใครที่เร่งร้อนก็ออกไปก่อนเด้งออกไปก่อนเลย อ๋อไม่ถึงเวลาปัญญาไม่ลงเหมือนกันเข้าใจเปล่า ใครที่ให้เวลากับสวรรค์มากพอชื่นชม appreciate อยู่ในพื้นที่ปัญญาปัญญามากกว่านั้นก็ลง ไม่ได้เกี่ยวกับมุงครูเกี่ยวกับทุกคนเกี่ยวกับตัวเองนะลูกนะ สร้างสิ่งไหนเข้าตัวเองหมด แม่คะทำไงถึงไม่กลัวผีคะลูกคะตอบหน่อยค่ะอยากรู้ไหมล่ะอยากรู้แชร์ก่อนใครแชร์แล้วพิมพ์มา เลยว่าแชร์แล้วคุณครูเหลืออีก 5% มันจะดับแล้วนะเขาก็เริ่มจากไมดานหมดแรกตอนนี้ไพศาลมากเรียนไม่ทันแล้วใช่ลูกยิ่งเรียนยิ่งด้วยยิ่งเรียนยิ่งเงินเข้าเหมือนเรียนฟรีอย่างที่บอกเนาะต้องใจถึงจริงเนาะ ใครใจไม่ถึงเนาะแล้วก็ไม่เห็นคุณค่าในปัญญาที่เพียวและบริสุทธิ์นี้นะลูกนะ ตังก็ไม่เข้านะเข้าใจเปล่าแต่ถ้าคนใจถึงเนี่ยแม่งตังเข้ารัวๆเหมือนเรียนฟรีต่างหากแถมได้กำไรไปไพศาลเขาเรียกว่าอยู่ในพื้นที่สวรรค์ชั้นไพศาลเห็นไหมซอสนี่แย่มานิดเดียวก็คือไปสวรรค์เลย เห็นไหม แต่ใครที่ไม่ได้เห็นคุณค่าในปัญญามาลูกเจ้าเกลือมาแลกพิมพ์เสนให้ได้เป็นไปไม่ได้ เข้าใจเปล่าเขาเรียกอันนั้นคือพื้นที่ไม่เพิ่มพูนพื้นที่ย่ำยี เกมาดูต้องเป็นพื้นที่เพิ่มพูนปัญญาถึงลง ไหนใครอยากรู้ว่าทำยังไงถึงไม่กลัวผีค่ะคุณครูค่ะ คุณครูเคยสอน เมื่อก่อนคุณเป็นคนกลัวผีมาก อย่าให้เปิดดูซอมบี้อย่าเชียวแต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้วกลัวทำไมล่ะเพราะเราก็คือผี <laughs> มึงยังไม่รู้ตัวเดี๋ยวดู <laughs> ฮะมันจะกลัวตัวเองทำไมหรอ <laughs> เฉลยไปแล้วนะเฉลยไปแล้วนะดู ถามจริงเราก็เคยเป็นผีมาก่อนแล้วเราจะกลัวผีทำไมล่ะลูกเราเกิดมาตายเกิดแล้วตายมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วเอามาสรุปก็คือเฉลยก็คือมึงก็คือผีลูก <laughs> กลัวผีทำไม ฮะถ้าเคยเป็นผีมาก่อนใช่ไหมเขาเรียกว่า non physical ไงสิ่งไร้รูปนะ <laughs> อยากรู้หรือก็ไปฟังดีวายเอาเอง ไปเรียนกับครูพลอยมาคือเรียนฟรีบวกกำไรไปจ่านแล้ว ดีใจด้วยนะลูกนะ <laughs> งงไปเลยอึ้งไปเลยนะดิ <laughs> เข้าใจที่คุณครูพูดปะเนี่ย อ้าวเดี๋ยวแบตหมดแล้ววันนี้ก็มาด้วยรักเลยแล้วรักทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานหลั่นล้ามีแต่ผู้คนงดงามกัลยาณมิตรที่งดงามมีแต่ความรักเหลือเฟือแล้วก็อัปเดตปัญญาอัปเกรดไปไพศาลนะลูกนะ อยากเจอซอสแบบ non physical แบบคุณครูเจอค่ะมันต้องอัปเดตปัญญานะลูกจริงๆลูกก็เจออยู่แล้วในหนังสือเสียงปลุกพลัง โอ้หนังสือเสียงปลุกพลังเนี่ยจูนซอสได้ไพศาลเลยลูกไปฟังหนังสือเสียงปลุกพลังให้ได้ในชาตินี้ คุณครูฟังทุกครั้งก็น้ำตาไหลทุกครั้ง ไม่ได้พูดเวอร์นะทุกคนก็พิมพ์กันมาเป็นล้านล้านคน ไปดูเองในเพจข่าวดีนะลูกนะ เพราะว่าหนังสือเสียงนี้ก็ไพศาลจริงๆอะไรที่น้อยกว่านั้นก็ แตะซอสไม่ได้อีกนะไปฟังซอสไป ขี้เกียจพูดแล้วโอเคไหม ขี้เกียจพูดแล้ว เพราะว่าหนังสือเสียงปลุกพลังเนี่ยพูดแทบทุกคลิปเนาะมีแต่คนยืนยันได้ไหมหมดลูกค้าตำนาน หนังสือเสียงนั่นคือตำนานนะลูกนะ การเจอซอสการรู้จักซอสเนี่ยมันมูลค่าเท่าไหร่เหรอ ไพศาลลูก อย่าดงเลยเดี๋ยวสวรรค์ไปเร็วเกิน อย่าดงเลยเดี๋ยวรู้จักซอส อย่าดงเลยเดี๋ยวหน้าพิมพ์เดี๋ยวปิ่มสุขเดี๋ยวเมาสวรรค์ ดาร์กลูกตา <laughs> ใช่ ผีเห็นผีถูกต้องเลยลูก <laughs> จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยดา ไปอยู่ในพื้นที่ความสุขความรักยิ่งขึ้นไปเลยนะไปแล้วนะจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีสอนคลาสสมาธิจูนซอสใครที่ติดปัญหาเรื่องการนั่งสมาธิแล้วคุณครูจะบอกคุณให้ว่าหาไม่ได้บนโลกใบนี้เนาะหาไม่ได้ในประเทศไทย โอเคไหม ทางวิธีครูนี่โคตรง่ายง่ายแล้วก็ชิลที่สุดแล้วแล้วก็การได้รู้ทีเดียวก็ใช้ไปนั่งสมาธิได้ทั้งชาติทั้งชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นคลาสนี้ก็เหมือนกับว่าแจกชีวิตใหม่แจกหน้าตาชีวิตใหม่ แจกการอัปเกรดชีวิตในทุกๆด้าน คุณจะเข้าใจนะว่าผลลัพธ์ของการนั่งสมาธิที่ถูกต้องแล้วก็นั่งได้อย่างทุกวันอย่างแท้จริงเนาะแล้วคุณจะเขาเรียกว่าติดใจนะติดใจ นั่งวิธีคุณครูเนี่ยติดใจ ทั้งชาติใช้ได้ทั้งชาติศาสตร์นี้แม่งเท่าไหร่ก็ถูกมากนะวันนี้ก็มาด้วยดักเลยแล้วก็ใครอยากจะมารอบสดวันนี้ให้โปรสุดท้าย 69,999 ภายในเที่ยงคืนวันนี้นะก็ใครที่ติดเรื่องปัญหานั่งสมาธิไม่ได้ก็มาเรียนกันได้เลยโอเคไหม รับตอนนี้รับเฉพาะ2ที่สุดท้ายแล้วโอเคไหมให้เฉพาะคนที่พิมพ์ CF ภายในเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นแล้วก็แบบออนไลน์ใครจะลงแบบออนไลน์ วันนี้ 29,999 ภายในเที่ยงคืนวันนี้ 30,000 อัพครั้งหน้าชัวร์ 1,000,000%นะ 29,999 ภายในเที่ยงคืนวันนี้ ใครจะลงบทย่อย 5,555 แต่ว่าบทย่อยจะมาหลังจากที่สอนบทเต็มเสร็จแล้วโอเคไหมลูกแล้วก็ Love Series ตอนนี้เราไปกันที่ภาค3แล้วใครจะลง Love Series ภาค3วันนี้ให้โปรสุดท้าย 49,999 ภายในเที่ยงคืนวันนี้เนาะราคายังไม่เริ่มสอนนะถ้าราคาเริ่มสอนแล้วก็ 50,000 กว่านะลูกนะแต่อยากจะบอกว่าปัญญาที่คุณครูสอนนะ ไม่เกี่ยวกับปริมาณนะแต่เกี่ยวกับการแก้ในชีวิตได้อย่างแท้จริงเพราะนั้นมันประเมินมูลค่าไม่ได้ใครที่ประเมินมูลค่าน้อยกว่านั้นก็ไม่ได้แตะปัญญาที่มากขึ้น โอเคไหมลูก นะคุณครูไม่ง้อเหมือนกันลูกปัญญาก็ไม่ง้อเข้าใจเปล่าปัญญาเขาไม่ลดตัวเองลงมา นี่ <laughs> อ้าวของมันแพงอ่ะลูกเรื่องอะไรต้องไปให้กับ เขาเรียกว่าอะไรนะผู้ที่ไม่ได้เห็นคุณค่าเนาะอย่าเอาพิมพ์เสนไปแดกก็ได้แดกเกลือไม่ได้ เข้าใจเปล่าเพราะนั่นก็คือชีวิตตัวเองทั้งชีวิตเนาะ เมาสวรรค์หน้าพิมพ์มาดิชอบมาดิ คนมันควินน่ะลูก ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจุ๊บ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  จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอ้ก็เธอด้วย รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ <laughs> อยากให้คุณครูเมาสวรรค์ให้ดูเลย คุณครูเมาสวรรค์แบบนี้มานักต่อนักแล้ว ทุกวี่ทุกวัน Love Series ทำให้ทุกคนได้เมาสวรรค์อย่างแท้จริง คานนี้ไพศาล ประเมินมูลค่ามาได้ ตักตักตักจุ๊บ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 ไปได้ไปได้ฝากแชร์ด้วยนะฝากแชร์ด้วยนะ